โอ้โหโคตรหล่อเลยฮะ อะไรมันจะสว่างขนาดนี้ส่องทีผีวิ่งหนีกระเจิงหมดอะถ้าผมบอกราคาแล้วทุกคนจะตกใจ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีไฟฉายตัวจบงบไม่บานมาแนะนำมันก็คือ HOLOSUN RAID นั่นเองครับ มาดูกันว่าได้อะไรในกล่องบ้างนะครับ อันนี้ก็ทั่วไปครับ มีผ้าเช็ดเลนส์ใบรับประกันสินค้า คู่มือการใช้งาน แล้วก็ลูกอมพบยมมาบาลนะครับ ใครกินก็ตัวใครตัวมัน <laughs> ชวิงอย่างหล่อฮะ โอ้คบไม่ได้นะคนอย่างเงี้ยเหลี่ยมจัดเชียว มีสายชาร์จ Type C นะครับ มีสวิตช์รีโมทมาให้นะครับ ได้ขาจับไฟฉาย 2 แบบ 2 สไตล์ สามารถติดตั้งได้ทั้ง Picatinny แล้วก็ M-LOK เลยนะฮะ เนี่ยฮะ ผมถึงบอกว่าเป็นไฟฉายตัวจบงบไม่บานเพราะเขาแถมทุกอย่างมาให้แล้ว ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพิ่มเลยครับ ส่วนสินสอดว่ากันท้ายคลิปตอนนี้ไปดูรีวิวกันก่อน ตัวไฟฉาย body ผลิตด้วยวัสดุอลูมิเนียม 7075 T6 ทำสีดำ anodize นะฮะ ใส ๆ เนียน ๆ มียาง O-ring ซีลกันฝุ่นกันน้ำระดับ IP68 ลุยฝนจุ่มน้ำได้แบบสบายใจ เราสามารถถอดหัวได้ทั้ง 2 ด้านนะครับเผื่อกรณีที่เราจะเปลี่ยนแบตเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนแบตได้ทั้ง 2 ด้านนะครับเราสะดวกฝั่งไหนก็เปลี่ยนด้านนั้นนะฮะชอบระบบนี้ดี ซึ่งถ่านเนี่ยเขาจะแถมตัว CR1650 แบบชาร์จได้มาให้เลยนะฮะหรือจะถอดปลอกนี่ออกเพื่อใส่ถ่านก้อนเล็ก 2 ก้อนได้นะครับเป็น CR123A 2 ก้อน ด้านท้ายจะมีสวิตช์ปุ่มเปิดปิดนะฮะการใช้งานก็คือกด 1 ครั้งเพื่อเปิด นี่กด 1 ครั้งเพื่อปิด แต่ถ้ากดค้างเกิน 1 วิจะเข้าสู่โหมด momentary นะฮะนี่กดค้าง ถ้าเราปล่อย มันจะดับเลยเห็นไหมเราไม่ต้องเปิดปิดนะครับเอาไว้ใช้ตอนที่เราจะเปิดชั่วคราวนะครับแตะค้างไว้นะฮะพอจะไม่ใช้แล้วก็ปล่อยก็ดับเลย มาลองเสียบสายกันดูบ้าง รูด้านท้ายไฟฉายเนี่ยเขาจะใช้แบบ clean plug นะฮะนี่เผื่อว่าเราไม่อยากใช้ของ HOLOSUN นะครับก็หาสวิตช์ที่ใช้ clean plug แบบเนี้ยมาจิ้มที่ตูดได้เลย อย่างอันนี้ mod button ของ Modlite ก็ใช้ได้นะครับ แข็งมาก แนบแน่นสนิทฟิตเปี้ย พอเราเสียบสายแล้วก็จะใช้งานเหมือนกดสวิตช์ด้านหลังเลยนะครับ ก็คือกดทีนึงจะติดกดอีกที่ ปิดกดค้างเป็น momentary นะฮะปล่อยดับเลย
ไฟฉายตัวนี้นะครับมีความสว่าง 1,000 ลูเมน 80,000 แคนเดล่าซึ่งเราจะได้ลำแสงที่พุ่งไกลแล้วก็เข้มมากๆครับ ลองทดสอบความสว่างกันสักหน่อยที่เป้า 10 เมตรอู้หูขาวโบ๊ะต่อไปที่ระยะ 20 เมตรครับ โอ้โห อันนี้ก็ขาวจั๊วเหมือนกันนะและระยะสุดท้าย 30 เมตรครับ พระเจ้าช่วย ส่วนแท้งน้ำประปาหมู่บ้านที่ระยะ 100 เมตรเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนครับ
และหลายคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับว่าไฟฉายตัวอื่นๆเนี่ยก็ 1,000 ลูเมนเหมือนกัน แต่ทำไมแสงมันไม่พุ่งไกลไม่แสบตาเท่าตัวนี้ มันต้องดูที่ค่าแคนเดล่าหรือว่าความเข้มข้นของแสงนะครับ
อย่าง HOLOSUN RAID ตัวนี้นะครับ 1,000 ลูเมน 80,000 แคนเดล่า
เทียบกับ SureFire X 300 1,000 ลูเมนเหมือนกัน แต่มีแคนเดล่าแค่ 11,300 แคนเดล่าจะเห็นได้ชัดเลยว่ายิ่งแคนเดล่าสูงแสงจะยิ่งเข้มแล้วก็แคบนะครับ แล้วก็พุ่งไปไกลมาก
ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ว่าเราอยากจะได้ไฟฉายที่มีลักษณะลำแสงแบบไหน ไม่ใช่ว่าแคนเดล่าสูงสุดจะดีที่สุดนะครับ และอีกหนึ่งข้อได้เปรียบของไฟฉายที่แคนเดล่าสูงๆก็คือความแสบตานี่แหละครับ ปกติที่อื่นเขาไม่ค่อยรีวิวจุดนี้กัน แต่ผมชอบอยากนำเหนออ่ะทดสอบความแสบที่ระยะ 10 เมตรฮะอู้ ระยะ 20 เมตรครับ ผมจะโชว์สั้นๆนะ เดี๋ยวคนดูตาบอดซะก่อน และสุดท้าย 30 เมตรก็ยังแสบซวงอยู่ดี จากข้อมูลนะครับเขาบอกว่าแสงสว่างสามารถส่องได้ไกลถึง 593 เมตร หรือว่าครึ่งกิโลเท่านั้นนะครับ เท่านั้นเหรอวะ
เห็นประโยชน์ของไฟฉายที่มีความเข้มข้นของแสงสูงๆหรือยังครับ นอกจากจะใช้ส่องระยะไกลได้แล้ว ยังสามารถใช้เป็นศูนย์เล็งแบบหยาบๆได้
พอใกล้ๆเนี่ยแสงจะเข้มเป็นวงเลยเห็นไหมครับ เราสามารถใช้วงนี้ทาบแล้วก็หวดได้เลย ยิ่งเป็นลูกซองเนี่ยโอ้โห กลุ่มกระสุนไม่หลุดจากเป้านี้แน่นอนครับ
แต่ในทางกลับกันนะครับ แสงที่เข้มมากๆแบบนี้เนี่ยก็ทำให้เราแสบตาได้เหมือนกัน อย่างถ้าเราเอาไปส่องใส่ผนังบ้านสีขาวเนี่ยมันสะท้อนแยงตาเลยนะฮะเนี่ยยกตัวอย่างเช่นตัวนี้แค่กล่องกระดาษเนี่ยโอ้โห โอ้โหพล่าเลยตาพล่าเลยครับ
เขาก็เลยจะมี low mode นะครับหรือว่าโหมดแสงอ่อนเพื่อลดค่าความเข้มข้นของแสงลงมา หรือจะใช้เป็นโหมดประหยัดพลังงานก็ได้นะครับ ซึ่งจากเดิม 1,000 ลูเมน 80,000 แคนเดล่า low mode จะลดเหลือ 500 ลูเมน 45,000 แคนเดล่าแทนนะฮะ อันนี้ที่เป้าระยะ 10 เมตรครับ 20 เมตรครับ โอ้ยังใช้ได้นะ 30 เมตรก็ยังถือว่าโอเคเลยนะฮะเนี่ยอ่ะแล้วลองเทียบกับ full power นะครับแล้วก็อันนี้ low mode full power ฮะถือว่าต่างกันพอสมควรเพราะว่าลดพลังงานลงไปครึ่งหนึ่ง และแน่นอนว่าประสิทธิภาพความแสบเนี่ยก็จะ drop ลงไปด้วย ที่ 30 เมตรได้เหลือเป็นดวงไฟเล็กๆ จุดเดียวเองครับ เทียบกับ full power นี่คนละเรื่องเลย
แล้ว low mode เปิดยังไงกดด้านท้ายนี่2ครั้งนะครับ นี่จะเป็นโหมดแสงอ่อนละแล้วถ้าจะกลับไป full power ก็กดอีก2ครั้ง สลับได้แบบนี้เลย งั้นเดี๋ยวเรามาติดตั้งกันเลยดีกว่าครับสำหรับ mounting หรือว่าจุดยึดไฟฉายของ HOLOSUN ตัวนี้ จะใช้แบบเดียวกับ SureFire M600 เลยนะฮะ พวก Modlite ก็เหมือนกัน Streamlight ก็เหมือนกันเลย ฉะนั้นหายห่วงเรื่องขาแต่งไปได้เลยนะครับ ใช้แบบเดียวกับชาวบ้านหมดเลยเผื่อในกรณีที่ว่าเราไม่อยากใช้ขาที่เขาแถมมานะครับ ลืมจกมาให้ดูเลยครับ ในกล่องเขามีสกรูแล้วก็มีตัวขันมาให้เรียบร้อยนะ นี่จะเป็นหัว Torx เบอร์ 10 นะครับ มาดูที่ขาตัวแรกนะครับ จะเป็น mounting แบบ M-LOK และสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า M-LOK คืออะไรก็คือเป็นช่องสล็อตสำหรับการติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้ลองใส่ดูซิ นี่เรียบร้อยนะครับ อันนี้สำหรับคนที่จะติดไฟฉายทางด้านขวาของปืนเนาะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ แล้วถ้าใครจะติดด้านซ้ายไอ้ยาไฟฉายชี้หน้าตัวเอง <laughs> เราก็ทำการสลับ mounting นะครับก็ให้หัวไฟฉายชี้มาด้านนี้แทนนะครับส่วนขาจับอีกตัวหนึ่งจะเป็นสำหรับ Picatinny นะครับ อันนี้เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือรางสล็อตแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมสมมุติว่ารางบนเป็นราง Picatinny ด้านขวาแบบนี้นะฮะ นี่เรียบร้อยสวยงามดูดีนะครับ แต่ราง Picatinny เนี่ยทำใจอย่างหนึ่งก็คือมันจะยื่นออกมาระดับหนึ่งนะครับ มันจะไม่แนบชิดเหมือนกับเราติด mounting M-LOK นะฮะ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้ขา Inline Scout Mount จาก Arisaka นะครับ เพราะว่าขา M-LOK ที่เขาให้มาเนี่ยเอาไปติดบนลูกซองผมแล้วมันไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ สกรูเดิมที่เขาให้มาเนี่ยใช้ไม่ได้นะ ต้องมาใช้ของ Arisaka เขานะครับ ต้องเป็นหัวดอกบานๆแบบนี้นะครับ มันจะได้ลงเข้ากับร่อง ไฟฉายของเขานะครับ ซึ่งขาไฟฉายอริสกะเนี่ยความเจ๋งของเขาก็คือเราสามารถเลือกระดับการติดตั้งได้เห็นไหมครับเขาจะทำร่องไว้ 3 ระดับนะก็คือมีบนกลางล่าง ให้มันมีระยะที่เราจะเลือกติดตั้งได้ว่าเราจะเอาไฟฉายสูงต่ำแค่ไหนนะครับ ต่อไปก็ Vibra Type VC3 นะครับ แต่ว่าแตกไปแล้ว ไม่เหลือสักหยดแล้วโอ้โหดูความเหนียวเหนียวหนึบมาก ผมก็เลยไปสั่งหลอดใหม่มาแต่เสียดายว่ามันมีแต่หลอดเล็กอยากได้แบบขวดนะสำหรับใครที่สงสัยว่ามันคือน้ำยาอะไรก็สามารถย้อนไปดูคลิปล่าสุดได้นะครับทำคลิปต่อไปให้ละ ไม่เคยใช้เหมือนกันแบบหลอดเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เอ้ยไม่ออก อ๋อ ยังไม่ได้เจาะครับ อุ้ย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 ไหล ใส่ไปเลยใส่ไปเลย ผมตัดรูใหญ่ไปแน่เลยอะเกลี่ยน้ำยาก่อนให้มันทั่วๆ พอแห้งแล้วก็เอามาติดตั้งได้เลย เวรกรรมครับขันไม่เข้า แสดงว่าเกลียวไม่เหมือนชาวบ้าน ใช้สกรูของอลิสกะไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองอันนี้แทนนะครับ Flathead Torx เบอร์ M4 นะครับ ยาว 8 อ้าว อันนี้ได้ว่ะ เวรกรรมเวรกรรมดีแล้วมีสำรองเผื่อไว้ โอเคก็ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับว่าเกลียวไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
แต้มแยมส้มรอบสอง ไอ้ไหลอีกแล้ว
ติดตั้งรอบที่2มันต้องแบบนี้ดี ตามสเปคนะเขาให้ขันไฟฉายเข้ากับขาที่ 20 นิ้วปอนด์ซึ่งผมก็จะขันที่ 15 นิดๆ โอเคครับ และไฟฉายผมก็จะเอาติดตรงนี้นะครับ ด้านหน้าสุดเลยนี่คือความสวยงามของขาอลิสกะ inline mount นะครับ เพราะว่าตัวขาเขาเนี่ยจะมีการยื่นมาด้านหน้าด้วยเห็นไหมทำให้ตัวไฟฉายของผมเนี่ยจะอยู่เสมอปากลำกล้องพอดีเลยนะครับแจ่มมาก ก่อนติดตั้งเนี่ยผมต้องถอดฝาตูดออกก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะบังช่องสกรูตรงนี้ โอเค นี่ฮะเพราะเดี๋ยวเราต้องขันตรงนี้ก่อนเนาะใส่ไปเลย ส่วนอันนี้เขาให้ขันที่แรงบิด 30 นิ้วปอนด์นะฮะ โอเคครับ อันนี้เขาก็แนะนำนะครับว่าให้ใช้ Loctite 222 243 ในการติดตั้งทุกส่วนเลย ผมก็บอกแล้วว่าไม่ใช่ Loctite ไม่ดีอยู่ที่การใช้งาน เพียงแค่ว่าควรเลี่ยงในบางจุดหรือว่าสกรูที่มีเกลียวเล็กๆเท่านั้นเองนะครับ คลิปที่แล้วคนเดือดเยอะเลยนะครับว่าผมมาอวย Vibra Tight นะฮะแยมส้มเกิดสงครามขนาดย่อมนะฮะจนผมปิดคอมเมนต์อ่ะเขาคงดูแค่ปกคลิปแล้วก็มาด่าผมเลยจริงๆผมอธิบายไว้หมดแล้วนะครับขอแจ้งไว้ตรงนี้ด้วย เอาจริงนะผมอยากให้ทุกยี่ห้อทำแบบนี้มากเลยที่ใส่สเปคมาด้านหลังซองแบบนี้ handguard เหล็กนะเขาบอก 30 นิ้วปอนด์แต่ว่าถ้าเป็น handguard พลาสติกเนี่ยให้ใช้ที่ 15 นิ้วปอนด์นะครับเอาถ่านใส่กลับเข้าไปแล้วก็ปิดฝาครับ นี่เสร็จเรียบร้อยครับ ตอนนี้ปืนของเราก็มีไฟฉาย ติดอยู่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยเราจะเอานิ้วเอื้อมมากดอย่างนี้ก็ไม่ใช่ยุ่งยากลำบากเกินไปฉะนั้นเราควรที่จะโยงสวิตช์มาให้อยู่ในตำแหน่งที่กดง่ายจะดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าจะใช้ก็ต้องเอานิ้วเอื้อมมากดเสียดายอย่างเดียวเลยสวิตช์ที่เขาให้มานะครับมันสามารถติดตั้งได้แต่ราง Picatinny พอมันติดได้แต่ราง Pica ผมจะเอามาติด M-LOK แบบนี้ผมก็ต้องหา Picatinny slot มาใส่ซะก่อน ปึ๊บถึงจะเอาสวิตช์ตัวนี้ใส่เข้าไปได้แต่ว่ามันจะหนาออกมาผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ผมก็เลยจะใช้สวิตช์ของ Modlite แทนนะครับอันนี้เขาออกแบบมาให้ติดกับราง Pica ใช่ไหมแต่เราสามารถเปลี่ยน mounting ได้นะครับให้ติดตั้งกับราง M-LOK ผมก็ต้องทำการถอดแป้นสวิตช์ออกมาจาก mounting เดิมก่อนนะครับ ปึ๊บ โอเคหลุดละแล้วก็เอามาสวมลง mounting M-LOK อีกทีหนึ่ง นี่ เรียบร้อยนะครับโอ้แจ่มว่ะผมจะลองกะระยะดูก่อนนะเอาสายเสียบแล้ว M-LOK ก็มาติดตรงนี้อุ้ยพอดีเด้เลยว่ะ ติดสวิตช์เสร็จเรียบร้อยครับว้าวสวยงามน่าใช้กว่าตั้งเยอะนะครับไม่ต้องเอานิ้วเอื้อมมากดละ นะ เราสามารถ operate ได้ที่สวิตช์ตรงนี้เลยนะครับเร่ง เห็นไหมครับ ปล่อยก็ดับพอเอามาติดบนปืนจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกหลงรักขึ้นมาเลย มันเป๊ะมัน perfect มากนะครับชอบอ่ะดีดีดีงานดีมากก็ถือว่าเป็นไฟฉายที่น่าสนใจมากนะครับในงบแค่7แบงค์เทาคุ้มจัดเลยครับได้ทุกอย่างอ่ะไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มอ่ะแต่ว่าไฟฉายบ้าอะไรมันจะดีไปหมดซะทุกอย่างมีข้อสังเกตอยู่จุดหนึ่งที่ผมเจอเลยเวลาที่เราจะปิดไฟฉายเนี่ยมันจะมี delay อยู่ประมาณครึ่งวินะครับดู ซึ่งมันทำให้ผมแบบหงุดหงิดหน่อยๆอ่ะคือมันไม่ทันใจครับเปิดนะตอนเปิดนี่ติดทันทีนะครับแต่ว่าตอนปิด เห็นไหมครับมันจะ ฟืดแล้วค่อยดับมันแอบเซ็งตรงนี้อย่างเดียวเลยผมลองหมดแล้วมัน delay หมดเลยไม่ว่าจะกดจากตัวท้ายไฟฉายใช้สวิตช์ที่เขาแถมมาหรือใช้สวิตช์ตัวอื่นเนี่ยก็ delay เหมือนกันหมดเลย
คุณผู้ชมดูจากคลิปเฉยๆเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกเอ๊ะมันก็รวดเร็วดีนะไม่เห็นจะช้าตรงไหนเลยแต่ตอนใช้งานจริงๆเนี่ยมันรู้สึกถึง delay ได้ชัดเจนมากๆแต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรขนาดนั้นครับมันแค่หงุดหงิดกวนใจนิดนึงและอีกหนึ่งปัญหาที่เจอก็คือจะเรียกว่าปัญหาก็ไม่ใช่คือมันไม่เหมือนชาวบ้านแล้วกันคือดวงไฟของเขาจะซ้อนกันเป็นวงๆอะฮะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยแต่บางคนเขาก็ว่าเป็นการออกแบบเพื่อสร้างจุดนำสายตาให้รู้ว่าตรงไหนคือตรงกลางอันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันแปลกๆไปนิดนึงเพราะที่จากดูรีวิวมาเนี่ยบางคนเขาก็ไม่ชอบแต่บางคนเขาก็ไม่ติดมันไม่เห็นเป็นปัญหาอะไรเลยแค่ลำแสงมันซ้อนกันนิดหน่อยเองชิวๆ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวไฟฉายจาก HOLOSUN คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับไฟฉายตัวนี้บ้างช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพิชู